อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมารีวิวนะคะว่าเฟย์ได้อะไรมาจากโกดังของ Cutie Creative บ้างนะคะเยอะมากเลยนะคะแล้วก็พูดเลยว่าส่วนใหญ่จะซื้อนะคะแล้วก็ถูกมาก ก็ โอเคเข้าเรื่องกันเลยคือ ไปเนี่ยก็ อย่างที่เห็นคือคลิปที่ลงรีวิวไปก็ของน่าซื้อเยอะแยะมากมายมี ต้นหอมไอบลูมมีขวดนมไอบลูมแต่อันนั้นเขาไม่ขายนะคะเพราะว่ามันเหลืออันสุดท้ายแล้วเขาเก็บไว้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเฟย์ได้อะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะจะเป็นนี่เลยอันนี้นะคะเขาให้เฟย์ฟรีมาค่ะเป็น sample เป็นถั่วนะคะเจ้าของให้มาแหละดีใจมากๆเลย เป็นถั่วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ sample package ยังไม่มีนะคะเปิดฝาได้ด้วยนะแล้วข้างในก็จะเป็นสกุชชี่ค่ะ นี่ สโลสองลูกเลย แล้วก็สามารถปิดฝาได้ด้วยนะคะเป็น แบบเซตครอบนะคะแบบเป็น มันค่อนข้างจะครอบยากนิดนึงเพราะว่าล็อกมันไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่ ใหญ่มากนะคะแล้วเฟย์ก็เอามาขายแน่นอนค่ะ โอเคค่ะชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น Cutie Creative Marshmallow นะคะ Candy สโลมากเป็นรูปหัวใจนะคะ คืออันนี้ก็ซื้อนะคะคือมีอันนี้อันเดียวที่ได้ฟรีนอกนั้นซื้อหมดแล้วเนาะ จะมีเป็นลูกพีชไอบลูมจัมโบ้รุ่นเก่า หนึ่ง สำหรับสีเหลืองมุกนะคะจะมี2ลูกค่ะ ได้มาในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็จะมีเป็นสโนวี่รุ่นเก่าค่ะอันนี้ก็ได้มาถูก ถูกมากๆคือไม่ถึง500นะแต่ละตัว ต่อไปนะคะจะเป็นพีชสีชมพูด้านนะคะซึ่งแรมากไอพีชจัมโบ้ก็แรมาก สโล คือเซตนี้ที่ซื้อมานี่มีแต่ลูกพีช ต่อไปจะเป็นสีชมพูมุกนะคะจัมโบ้ สโลมากเลยค่ะ มี2ลูกเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย ต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นชมพูมุกค่ะ เมื่อกี้ชมพูด้านเนาะ อันนี้เป็นชมพูมุก แล้วก็จะมีเป็นปังเบเกอรี่สีน้ำเงินค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ แล้วก็จะมีเป็นพีชชมพูด้านอีกลูกหนึ่งค่ะ จะมีพีชชมพูด้านทั้งหมด2ลูก แล้วก็จะมีเป็นปังเบเกอรี่สีอ่อนนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ได้มานะคะ จะเป็นนี่เลย Italian Red ชวานะคะ อันนี้รู้สึกไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะคะ ยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ เพราะเฟยจำสีโบไม่ได้เหมือนกันสโลเหมือนเดิม ยังไงอันไหนที่จะลงขายนะคะ เฟยก็จะลงใน IG นะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นของทั้งหมดที่ได้มาคือใหญ่มากหมดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้กด subscribe กันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เฟย์นิดนึงนะคะ แล้วก็อยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์ดูพร้อมกับเหตุผลนะคะ แล้ว 35,000 subscribe เฟย์แจกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เฟย์และก็เจ้าถั่วนะคะ ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย